เสียงที่วิพากษ์วิจารณ์กันเนี่ยก็ไม่ได้ไม่มีใครว้าวเลยนะคุณสุรชัยอาจารย์อารักษ์เพราะ
ครับ
อ๋อครับ
ว่า เงื่อนไขเนี่ยมันไม่ถูกเปลี่ยนไงยังไงก็ตามเนี่ยการที่เงื่อนไขมันถูกล็อกไว้เหมือนเดิมเนี่ยการเข้าถึงแหล่งเงินเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีเงินกองพะเนินเทินทึกท่วมหัวเนี่ยแต่มันยังไงมันเอื้อมไม่ถึงอยู่ดีอ่ะเพราะติดเงื่อนไขอย่างที่อาจารย์รักษ์พูดไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ยนะครับคุณเอา
อืม มันปล่อยไม่ได้ครับ ครับ อืม
คือ
เงื่อนไขเรื่อง NPL เรื่องนู่นเรื่องนี้บ้าบอคอแตกมาเป็นอุปสรรคในการที่จะเข้าถึงแหล่งเงินอ่ะ
ใช่ ใช่
อ่าฮะ
เนี่ยพี่บ๊วยครับอาจารย์ครับคืออันนี้ต้องกลับไปถามแบงก์ชาติ
อืม
เออ
ว่าตกลงแบงก์ชาติจะไม่สนใจเรื่องการคลายล็อกอะไรเลยเหรอ
ครับ
อืม
ในภาวะวิกฤตแบบพิเศษแบบนี้
อืม
ครับ
อืม
แล้วก็คนที่ถูกด่าจริงๆนะมันก็กลายเป็นแบงก์พาณิชย์
ครับ
ออมสิน
อืม
SME Bank ก็โดนด่าไปเรื่อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อืม
เพราะมันมีแต่ชื่อโครงการกับเงื่อนไขดอกเบี้ยที่จูงใจ
เออ อา
แต่ว่าไส้ในของการวิเคราะห์ความเสี่ยงเงื่อนไขกติกากฎเกณฑ์เนี่ย
ครับ
อันนี้ขึ้นอยู่กับแบงก์ชาติจริง
อืม
อืม
ๆซึ่งจริงๆรอบนี้เนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนทีมเศรษฐกิจ
ครับ
นะครับเปลี่ยนรัฐมนตรีคลังแล้วเปลี่ยนผู้ว่าการแบงก์ชาติแล้ว
อืม ยังผู้ว่าการแบงก์ชาติยังคนเดิมอยู่จะเข้ารับตำแหน่งเดือนตุลา
อ๋อยัง อ๋อยังอยู่ ถ้าไม่ลาพักร้อนอะไรไปเลยเหรอครับพี่
อะฮะ
<laughs>
ถ้าท่าน
อาจจะเป็น
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็น
อืม
นึกว่าจะให้ท่านลาพักร้อนไปสักเดือนครึ่งเลย
อืมแถมให้ไปเลยนะไม่ต้องมาทำงาน
ๆอะฮะ เออ
<laughs> คือถ้ากติกายังเช่นเดิมแล้วก็ตรวจสอบแบงก์ชาติยังยึดกติกาการตรวจความเสี่ยงเหมือนเดิมเนี่ย
อะฮะ อืม ครับ
ผมก็มั่นใจว่า แบงก์พาณิชย์ทั้งหลายแบงก์รัฐทั้งหลายก็ไม่ค่อยกล้า
เออ
ครับ
ครับ
แล้วก็จะถูกตกเป็นจำเลยไม่เลิก
อืม
จริงๆนะน่าสงสารก็น่าสงสารนะ
ครับ อืมอะฮะ
เวลา SME ด่านี่ ก็ด่าแต่แบงก์ที่ปล่อยกู้
คือตอนนี้จะสังเกตเห็นไหมไม่
อืม
SME เขาก็ไม่ค่อยด่าแล้วไงอาจารย์สุรชัยอาจารย์อารักษ์
ครับ
เพราะเขาล้มหายตายจากก็ไม่มีเสียงจะด่าแล้วไง
อืม อ๋อหายไปหมดแล้ว
มันหายไปหมดแล้วไงไม่รู้จะพูดยังไงคือพูดจนคอแหบคอแห้งมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นอ่ะ
ครับ อืม
อ่าฮะ
จริงๆก็โดยส่วนหนึ่งถ้าอีกมุมกลับหนึ่งก็มีคนจำนวนหนึ่งที่กู้ได้นะอาจารย์
ครับ อ่าฮะ
ครับ
ครับ
พี่บัวครับ
อืมครับ
ในวงเงินที่ผมเท่าที่ผมทราบอย่างไอ้ อะไรนะ SME 1 ของสสวนะครับ
อ่าสสว ครับ
5,000 ล้านก็ปล่อยไปประมาณ 3,500 อนุมัติแล้วนะฮะ
เออ ครับ
แล้วก็เบิกได้ไม่ได้ก็ต้องทยอยทำเขาก็จะเหลือก๊อก2จะเปิดวันที่24นี่ตัวหนึ่ง
เออ ครับ
เหลืออีกก๊อก2ก็คือ 1,200 ล้าน
อืม
เออ
เหมือนกันฮะ
ครับ
เหมือนกันมีดอกจันตัวเล็กๆต้องไม่เป็น
อืม
NPL
ครับ
<laughs> ครับ
นะครับต้องไม่เคยกู้กองทุนอื่นมาก่อน
เออ
เขาก็กลัวว่ามันเกิดการซ้ำซ้อน
อืม
เขาก็กลัวเรื่อง NPL ผมขอนิดนึงเรื่อง NPL นะจ๊ะ
ครับเออ
มีคนถามเยอะว่าเอ๊ะทำไมแบงค์ไม่ปล่อย NPL
อืม
เอาผมก็บอกไม่ต้องถึงขั้น NPL หรอกเอาแค่แบบสะดุดเนี่ยเขาก็กลัวแล้ว
อืม
เออ
ก็เลยถือโอกาสคุยในรายการ
ครับ
เดี๋ยวแชร์นิดนึง
อ่าฮะ
คือเรื่องวินัยทางการเงินก็เป็นที่เข้าใจได้
อืม
นะครับแต่ว่าอธิบายว่า ยิ่งถ้าเป็นค้างชำระจนเป็น NPL เนี่ย ขั้นตอนต่อไปของเจ้าหนี้ก็คือการต้องยื่นฟ้อง ก็มี notice แล้วก็ฟ้อง
อืม
คราวนี้ถ้าเกิดปรากฏเป็น NPL ต่อให้ไปกู้ที่ไหนเนี่ย คนใหม่เขาก็ไม่กล้าปล่อย
ครับ
เพราะเขากลัวปล่อยไปแล้วเนี่ยหนึ่งเอาเงินใหม่เขาไปจ่ายหนี้เก่า
เออ
กับสอง เอาไปใช้หมุนเวียนแหละแต่หมุนเวียนได้เดือนสองเดือนถูกเจ้าหนี้เก่าฟ้อง
อืม ครับ
มันก็ติดอินุงตุงนางสะดุดไปหมดเลย
เออ
เขาถึงบอกว่าเฮ้ย เอางี้ ไปเจรจาเคลียร์เสียผ่อนมาให้ดูสักระยะหนึ่งจนกระทั่งมั่นใจว่าเขาไม่เอาเรื่อง
ครับ
นี่คือที่มาของความกลัวของระบบแบงก์
เออ
ส่วนความกลัวของการตรวจสอบ
อือฮะ
ก็ถือโอกาสเล่าผ่านรายการว่า
อืม
ถ้าเกิดตอนปล่อยกู้แล้วเขาสะดุดเขาเป็น NPL แล้วเขาผ่อนได้ตลอดรอดฝั่งเคสนั้นนะ
อืม
ผ่อนได้จนจบหนี้เลยเนี่ยอันนี้ไม่มีใครเขาว่าอะไรนะครับ
อืม
แต่ถ้าผ่อนไปปี2ปี6เดือน3ปีแล้วสะดุด
ครับ
เวลาตรวจสอบแบงก์ชาติเข้าหรือไปตรวจเนี่ย
เออ
คราวนี้มันก็จะย้อนกลับไปที่ต้นตอว่าเฮ้ยก็ลูกค้ามีความเสี่ยงขนาดนี้คุณยังปล่อยกู้อีกเหรอ
อ่า
อืม
อ่า
นึกออกไหมครับเพราะ
ครับ
SME กู้5ปี7ปีบางเคส 10ปีอย่างที่อาจารย์รักษ์พูดนะครับ
อืม ครับ
มันมีไหมฮะในชีวิตนี้ ว่า7 ปี10ปีมันจะ
เออ
smooth ไม่มีตกไม่
อืม
เออขนาด Smooth as Silk ยังจะล้มละลายเลยอ่ะ
<laughs> ใช่ครับ
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็กลัวว่าเฮ้ยปล่อยไปตอนนี้เอาหน่าสะดุดเขาตั้งใจนะอยากจะช่วยเขารอดนะ
ครับ เออ ครับ
ถ้าเขารอดไป7ปีนี้จบไม่มีเคสไม่มีเรื่อง
เออ
แต่ถ้าเคสนั้นโชคร้ายล่ะครับ
เออใช่
เจ้าหนี้ก็เป็น NPL ลูกหนี้ก็ ไม่จ่าย
ครับ
ไอ้เจ้าหน้าที่เนี่ยซวย
อืม
นี่คือประเด็นปมที่ผมคิดว่าเราต้องพูดให้ความเข้าใจ
อืม
เจ้าหน้าที่เราด้วยนะ
อืม
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่แบงก์รัฐเนี่ยนะน่ากลัวมาก
ครับ
โอ้ใช่ครับน่ากลัวจริงๆครับ
อืม คืออันนี้น่าเห็นใจอย่างที่จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์สุรชัยเคยเลสเรื่องนี้ขึ้นมาตั้งแต่แรกๆ
อืม
ใช่
ที่สัญญาณวิกฤตมันก่อตั้งเขาแล้วเนี่ยว่าเฮ้ยต้องคุ้มครอง
ครับ
เจ้าหน้าที่แบงก์ของรัฐด้วยนะเพราะไม่งั้นเนี่ยนะปล่อยไปแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาเขาซวยไง
ครับ เพราะฉะนั้นต่อให้คุณมีชื่อโครงการดีดอกเบี้ยโคตรถูก
เพราะฉะนั้น ครับ เออ
นะครับเงื่อนไขแสนจูงใจวงเงินมาหือมา
อืม
ผ่านครม.ก็ดีออกเป็นพรก.ก็ดี
ครับ
แต่สุดท้ายถ้ากระบวนการตรวจสอบหลังจากลูกกลายเป็นลูกหนี้เสียเมื่อไหร่เนี่ย
อืม ครับ
ความซวยไปตกอยู่ที่เจ้าหน้าที่ผู้วิเคราะห์สินเชื่อเนี่ย
อืม
เขาจะไม่กล้าทำนะพี่บ๊วย
ครับเอออ่าฮะ
อาจารย์ครับ ไอ้ตรงนี้ต่างหากที่ ลิงแก้แหทำไมแก้ไปไม่ถึง
ครับอืม
นะอาจารย์
อืม
ถ้าแก้ถึงนะ
ครับ
มันจะ7 ปี5 ปี3 ปีเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก
ใช่
อืม
มันจะดอกเบี้ยถูกแค่ไหนเขาไม่ได้สนใจนะ
ครับใช่
ดอกเบี้ย 7-8% SME ก็สู้ได้
ขอให้กู้ได้เถอะ <laughs>
เออ
ใช่
เอออืม
เออฮะ
ขอให้กู้ได้เถอะ
ครับ
ครับ
เงินมันถึงจะฉีดลงเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่
อืม
ฉีดไปไม่ถึง
อืม
มันเกิดจากคุณไม่ ดูแลกระบวนการและเจ้าหน้าที่
อืม ครับ
ในยามวิกฤตอย่างนี้เขายิ่ง
อืม
มีโอกาสถูกตรวจถูก เล่นงานถูกผิดลงโทษ
อืม ครับ
สูงกว่าปกติเยอะครับ
เออครับ
เพราะฉะนั้นผมกลับมาที่ประเด็นที่บอกว่า ถ้าท่านรัฐมนตรีคลังคนนี้เข้าใจ
เออ
ก็ จะตั้งวงเงินใหม่ก็แยกไปเป็น PSA
อืม
Public Service Account เลย
อืมครับ
ออกไปต่างหากจากไอ้สิ่งที่เรียกว่าถูกตรวจสอบแบงก์ชาติเลย
อ่าอ่าฮะ
คือแบงก์ชาติก็บอกว่า เมื่อไหร่ถ้าเป็น PSA เขาไม่ยุ่ง
ครับอ๋อ
อันนี้เรื่องจริงนะ
ครับ
เพราะเขาถือว่ามีมติครม.รองรับทุกอย่างตรงไปตรงมาตามมติ
เออ เออ
เขาก็ตรวจตามมติ
ครับอืม
แต่ถ้าไม่มีเขาก็ต้องตรวจตามเกณฑ์มาตรฐานครับ
ครับ
อืมครับ
นะแต่ ผม
เออ
ว่าปมมันอยู่ตรงนี้
เออ
ขออนุญาตผ่านรายการอีกครั้งหนึ่งว่า
ครับ เออ
อย่างนี้ SME ตัวเล็กตัวน้อยจะติด NPL ไม่ติด NPL สะดุดไม่สะดุด
ครับ
ก็ออกมาเป็นกติกาที่ผ่อนปลน
เออ
แล้วก็ออกมาเป็นมติครม.ที่ชัดเจน
เออแล้วก็ตั้งเป็นบัญชี PSA อย่างที่คุณสุรชัยบอก
กรุณาแยก Public Service และเขาแยกจากธุรกรรมปกติขององค์กร
อ่า ครับ
นะครับ
อืม
MD ของทุกแบงค์เนี่ยเขาจะได้นอนตายตาหลับ
อืม เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาโอ้โหเป็น
ครับ
NPL มาหือมาเขาก็ซวยอีก
เออ
อืมอืม
ครับ
ลูกน้องซวยเจ้าหน้าที่ก็ซวยผู้บริหารก็ซวย
อืม
ไม่มีใครได้เลยครับ
ครับ